สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม survivalcraft โอ้โห ตอนนี้ อี พี ที่เท่าไรแล้วเนี่ยนะ อยู่บนเกาะคนเดียวนะ โอ้โห ข้างหน้าเป็นอะไรฮะ เฮ้ย ควายไบซัน โอ้โห เนื้อชั้นดีนะตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ โอ้โห เราจะได้กินเนื้อควายไบซันละก่อน โอ้ย แต่ลื่นเหลือเกินฮะ ลื่นมากๆเลย โอ้โห ป่าไม้ของเราก็โตขึ้นแล้วนะ เราปลูกป่านะ ตอนนี้ โอ้โห ป่า โอ้โห มันช่าง เติบโตอะไรเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราต้องปลูกป่าเพิ่มนะ แต่อันดับแรกเลย ไปเตรียมอาวุธก่อน ล่าควายไบซันกันดีกว่าปะ ลงไปในรูก่อน ไป ปึ๊บปึ๊บ ดูอาวุธก่อน มีอะไรบ้าง ฟืบ ทำอาวุธเพิ่มนะฮะ กระบองอันเดียวไม่น่าพอนะฮะ ควายมันอึดมากๆเลย เดี๋ยวขอทำ เพิ่มก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ อืม ทำกระบองเพิ่มก่อน นี่กระบองสองอันนะฮะ แฟบ อ่า อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อเน่านะใช่ไหม เออ เนื้อเน่า เนื้อที่มันกินไม่ได้นะฮะ เนื้อพวกเนื้อหมาป่า เนื้อหมีอะไรพวกนี้นะฮะ อ่ะ เราจะทำอะไรก่อน หอกหอกพอไหม ฟึบ กระบองสองหอกสอง เผื่อไหม เผื่อไหม เผื่อดีกว่า โอเคเนาะ เผื่อหน่อย เผื่อหน่อย อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขุดเพิ่ม ขุดเพิ่ม ตรงนี้มืดไหม มืดมืดนะ เดี๋ยวขอติดทอร์ชก่อน อันนี้เอาไว้ขุดหินนะฮะ ข้างล่างมีแร่ไหมเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจ ปึ๊บ อืม เอาละ ว้าว อีกหน่อย อีกหน่อยนึง จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขุดเยอะๆนะฮะ นี่ ว้าว เป็นไงบ้าง ไป ทำอาวุธเพิ่มก่อน กลัวมันจะไม่พอนะฮะ กระบอง นี่ สำรองไว้ก่อน แล้วก็หอกด้วยนะฮะ อันนี้เป็นไงบ้างล่ะ โอเคไหม ไปแล้วครับ เตรียม อุ้ยสามตัวไว้ เดี๋ยวก่อนนะ มันน่าจะมีตัวที่โดดเดี่ยวอะเราวิ่งทันไหมเนี่ย โอ้โห มีสิงโต เฮ้ย เดี๋ยวก่อน น้ำแข็งเริ่มจะละลายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ทดสอบการวิ่งก่อน อืด วิ่งหนีทันเปล่าวะ ธนูสิครับ เตรียมก่อนเลย ธนู ธนู เดี๋ยวก่อนนะ ลูกธนูไหน ปึ๊บ นี่ เอาละ มันจะไล่ตามเราหรือเปล่าหรือว่ามันจะหนีเรา อันนี้ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยลื่นลื่น เฮ้ยลื่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งตามเปล่าเราไม่กล้ามอง ดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยยิงเฮ้ยวิ่งตามไหม เอาเออ มันลงมาไม่ได้นะเราตีแบบนี้ดีกว่า นี่ โอ้มันใหญ่เกินนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องเจ็บ เฮ้ย นี่ เฮ้ยลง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 นี่โอ้โหอึดไว้อึดไว้อึดไว้ อึดไว้อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ นี่ เอาแล้ววะ เอาแล้ววะนี่ อย่าเพิ่งมาช่วยกันนะ นี่ โอ้โห เพื่อนมันยังไม่รู้นะท่านผู้ชมอะโอ้ยโชคดีเหลือเกินโอ้โหลากควายไบซันได้อึดมากๆเก็บเลเวลก่อนโอ้โห อุ้ยเราจะได้อะไรเอ่ยเฮ้ยเราได้อะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้อุ้ยได้เนื้อ ได้เนื้อ ได้ได้หนังไหม โอ้โห สบายเลยนะตอนนี้ ว้าว โอ้โหท่านผู้ชมฮะ โชคดีมากๆเลย ว้าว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 แหม อะไรกันนี่ ว้าวเอาอีกสักตัวไหม เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันจะมืดแล้ว หลับก่อนอืมจะมืดแล้วจะมืดแล้วหลับก่อนหลับก่อน เฮ้ย ว้าว เดี๋ยวก่อน รีบย่างเนื้อก่อนเดี๋ยวมันจะเน่านะ รีบย่างเนื้อก่อน นี่เนื้อจะเป็นสีแบบนี้นะฮะสดๆแบบนี้ ปึ๊บนี่ไง ว้าว พอไหมพอไหมอ่ะเผื่อ เผื่อฟืนหมดนะฮะขอหลับก่อน ฟืบตื่นมาค่อยเอาเนื้อมานะฮะ อุ้ยได้เนื้อ วันนี้เนี่ยเราจะได้กินเนื้อควายไบซันโอ้โห อ่า ยังอยู่ไหมอีกสองตัวยังอยู่ไหมล่าทีละตัวดีไหมเออ <laughs> คนเฮ้ย จริงๆเราก็ควรจะทำตู้เก็บก่อนนะดีไหมดีปะ เออ ถูกไหมถูกไหม เออเนาะ น่าจะทำตู้หน่อย ปึ๊บ นี่ไง เป็นไง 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 อืม แม่ เก็บก่อนบางอย่างมันเต็ม ปึ๊บปึ๊บอืม เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน โอเค อ่ะ เก็บก่อน อันนี้เป็นหนังหมาป่านะ อันนี้เป็น ใช่ปะ นี่หนังวัวเนาะ หนังหมี หนังควายไบซันนะ อ่ะ เอาละ <laughs> ล่าหมดยกฝูงได้ไม่มีสามตัวเองเนี่ย ยังอยู่ปะ อุ้ยล่าควายไบซันสุดยอดเลยเรา อ่ะ อย่าบอกนะ โดนหมาป่ากินไปแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มอบอุ่นนะ สังเกตได้ว่าน้ำแข็งเริ่มจะละลายนะ ยังอยู่เว้ย เอาละสูตรเดิมนะ แต่มันลื่นนะ เวลาวิ่งนะ เดี๋ยวก่อนนะ วิ่งบนหิมะ จะหนีมันทันปะเนี่ย ตัวที่สอง อย่าเข้าใกล้มาก เดี๋ยวหนีไม่ทัน นี่ เอ้ย ลื่นลื่นเอ้ย ลื่น เออ สูตรเดิม สูตรเดิมครับ วิ่งเข้าลงหลุม เอาให้ทันเร็วๆโอ้แต่มันวิ่งช้าจังวะ โอ้ยโอ้ย เกือบ ทันไหม มาป่ะ อ้าว เฮ้ย โอ้โห นึกว่ามา โอเค ไม่เป็นไร อีกสักดอกนึง อ้าว ไม่ถึงอีก อะไรเนี่ย ดอกสุดท้าย เอาละ ถึงด้วย นี่ ลง <laughs> นี่ นี่ มันลงมาไม่ได้นะท่านผู้ชมฮะ เพราะตัวมันใหญ่ โอ้โห เอาละ สบายเลย นี่ ตีสบายนะ ไม่ต้องไปไหนเลย <laughs> โอ้โห สุดยอดเรา ทำไมเรา ฉลาดอย่างนี้นะ เฮ้ย เจ็บนะ เจ็บเหรอ โอ้โห ไม่บอกว่าเจ็บ โอ้โห อย่าลงน้ำนะ อือ นี่ ระวังระวังระวังตกหลุม นี่โอ้โห อีกตัวหนึ่งก็เสร็จแน่ๆนะโอ้โหวันนี้ล่าหนัง โอ้ยได้เนื้อได้หนังโอ้ยควายไบซันโอ้โหอิ่มแน่ๆเลยโอ้โหได้สี่ชิ้นเลยเว้ยเฮ้ยตัวนี้เหมือนจะได้มากกว่าตัวที่แล้ว อ่ะอีกสักตัวหนึ่ง เอาให้หมดฝูงเลยนะ จะเก็บไปไหม ไปไหนล่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเก็บเก็บลูกธนูก่อนท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวก่อนอุ้ยลื่นลื่น <laughs> อย่าไม่กล้านะ กลัววิ่งไม่ทันว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยมันลงน้ำไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ลื่นลื่นลื่นไหม เออ เฮ้ยลื่นลื่น ลื่น ลื่น เร็ว ไม่หันหลังนะ โอ้มันลื่น โอ้ วิ่ง เอาเฮ้ย มันอยู่ไหนอะ มันตามมาเปล่าวะ โอ้โห อยู่ไหนวะ โอ้โห เฮ้ยลูกธนูหมดวะ เดี๋ยวก่อน ลูกธนูหมดวะต้องหานกก่อน เอาละ เมื่อกี้เราเรายังไม่ได้เก็บเนื้อเลยนะที่เราย่างไว้นะ ไป ก่อน โอ้โหจะมืดแล้วจะมืดแล้วตอนนี้เราได้สองตัวแล้วนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหอะไรนี่ สุดยอดเลยปิดประตูแป๊บหนึ่ง นี่เนื้อเนื้อเนื้อขอกินก่อน เนื้อควายไบซันโอ้โหอิ่มท้องเลยนะฮะอ่าอันที่เหลือก็ย่างต่อเลย จะรออะไร ใช่ไหมใช่ไหม อืม อ่า ย่างต่อเลยสี่ชิ้นนะ นี่เป็นไงเป็นไง เอาละ เมื่อกี้ได้หนังมาอีกเพิ่มอีกสามผืนปึ๊บแปดผืนแล้วโอ้โหสบายทำอะไรดีวะเดี๋ยวก่อนดูร่างกายแล้วก่อน หมวกเรามียังเป็นหมวกธรรมดาใช่ไหมถ้าเราได้อยากได้หมวก แบบ หมวกหนาๆกว่านี้ได้ไหม เออ ได้ปะวะ ลองทำนะลองลองทำดู ทดสอบดู หมวกหนังหมีได้ปะ ใช่ปะ เราก็ไม่รู้นะ ไม่เคยทำ เอ้ยได้เว้ยมันจะอบอุ่นกว่าเดิมเปล่า ถอดก่อน อันนี้หมวกแบบกะลาธรรมดานะ นี่เห็นไหม มันจะได้อบอุ่นขึ้นนะท่านผู้ชมฮะ ว้าวว้าวว้าวอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการทำก่อน เครื่องนุ่งห่ม นะ มีอะไรบ้าง ปึ๊บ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  ขอดูก่อนนะฮะ เสื้อผ้าเรา นี่อะไรบ้าง ที่ทำมาจากหนังวัวหนังหมี ที่ทำได้นะ เฮ้ยเฮ้ย บูทบูท เออ แบบนี้ดีกว่า แบบนี้น่าจะอบอุ่นขึ้นนะ อ๋อ เอาละใช้หนัง โอ้ มันจะอบอุ่นขึ้นนะฮะ ใช่ไหม เป็นรองเท้าบูทเลย อือหือ โอเคละ อ่า ได้ละ เดี๋ยวขอทำรองเท้าบูทก่อน ท่านผู้ชมนะ อ่ะ ทำไง นี่ หนัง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  เอาหนังออกมาก่อน หนังอยู่นี่ โอ้ใช้หนังเปลืองกันนะเนี่ย นี่แบบนี้นะ อ้าว เฮ้ย ใช่เปล่า ถูกเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้ก็ถูกแล้วนี่ ทำไมอะ อะไรอะ อะไรอะ คือ คือขอดูใหม่ เฮ้ย รองเท้าบูท เมื่อกี้อะ เดี๋ยวก่อนนะ เราทำอะไรผิดปะวะ บูท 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 นี่ไง เฮ้ย หรือว่า ใช้หนังหมาป่าวะ ใช่ปะ เออ หนังหมาป่ามั้ง เนาะ <laughs> ไม่รู้ โอเค ไม่น่าใช่ อ้าว ผิดเลยเรา อันนี้มันเป็นหนังวัวหนังหมี ใช้ไม่ได้ ต้องเป็นหนังหมาป่า เอาละ หนังหมาเรามี มี พื้นเดียว เออ ใช่ เออ โอเค ไม่เป็นไร เราค่อยไปล่าหมาต่อทีหลัง เอ้า ย่างเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ ว้าว นี่ ว้าว เนื้อวัว เนื้อย่างเพียบเลย อิ่มไปอีกนานนะ กว่ามันจะเน่านะท่านผู้ชมว่า โอ้โห ว้าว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  อ่ะ เก็บก่อน ฟึบ หมวก นี่ อ่า เอาละ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า เอ้ย จะมืดแล้ว ขอหลับก่อน แม่ หลับก่อนนะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้พี่อู๊ดเหลืออยู่แค่ช่องเดียวนะ กรุณากดติดตามช่องนี้ด้วยนะ ช่องจุ๊บทีวีไม่ไม่มีแล้วนะตอนนี้นะ เหลือช่องเดียวจริงๆนะ เอาละ ตื่นมา ดูซิว่าอีกตัวหนึ่งยังอยู่ไหม ควายไบซัน โอ้ย โอ้โห อะไรอะ มันเกิดอะไรขึ้น มันหน้าอะไรเนี่ย หิมะหล่นด้วยท่านผู้ชม โอ้โห จะอยู่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห มันหน้าอะไรเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ หน้าอะไรครับ มันเริ่มหนาว โอเค นี่เอากองฟืนกองฟืน ไป อุ้ย หน้าฝนใช่ไหม ถึงว่าหิมะละลายหมดเลย โอ้โห เรามาจนถึงต้นฤดูฝนเลยเลยนี่อ้าวแม่แม่แม่ โอเค ลูกธนูก็หมดด้วยนะท่านผู้ชมฮะเฮ้ยต่อไปเราจะล่าหมาป่าดีไหมเนี่ย หนาวด้วย โอ้โห อือหือ หาก่อนนะ ขอกอบฟืน เติมเชื้อเพลิง นี่ จะหนีไปไหนละไอหมาป่าบ้า โอ้โห มา โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรของมันเนี่ยโอ้โหมันดุจริงๆมา มาแล้ว นี่ นี่นี่ นี่ ต้องตามด้วย นี่หอกหน่อย ไอ้หอกหัก มา เอาหนังมาเราจะทำรองเท้าบูทนี่อ้าว หนังมาหนังมาจะหนีไปไหน เฮ้ยลงน้ำฉุนเลย เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โหมัน เฮ้ย มันชอบหนีเรา นี่มาเสียธนูไอเสียไอ้นั่นไปแล้วโอ้ยมันเจ็บเว้ยตัวตัวนี้บาดเจ็บเว้ย นี่ <laughs> แม่เจอฝีมือเราเข้าไปนะ สุดยอดให้หนาวเว้ยหนาวเว้ยเอาเร็วสิ หนังหนังหนังต้องการหนังอย่างเดียวเก็บเก็บเก็บไอ้นี่ด้วยเก็บหอก โอ้ยหนาวเว้ย โอ้โหเย็นเย็นน้ำเย็น ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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 ไปผิงไฟก่อน ไฟดับจัง คุณ โอ้โห ขอหนังอีกสักผืนหนึ่งนะฮะหนังหนังหมาอีกสักผืนหนึ่งเพราะของเดิมเรามีหนึ่งผืนแล้วเอาให้ได้ครบสี่ผืนใช่ไหม แฟบ โอ้ย อุ่นสบาย อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะ อีกผืนหนึ่ง เราจะไปทำรองเท้าบูทนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยตรงนี้ ป่าอันนี้เราปลูกเองนะท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวเราจะปลูกเพิ่มอีก โอ้โหโอ้โห นี่เป็นไง ตามมา นี่ นี่ เจ็บแล้วสิ เจ็บแล้ว โอ้โห อ่า หนังเราได้ครบแล้วนะฮะตอนนี้ ว้าว ได้หนังครบแล้ว มีไหม โอเค ไหนหอกหอกเก็บหอกคืนก่อน ลงน้ำอีกแล้ว อุ้ยหืย ลงน้ำแล้วก็หนาว เสร็จแล้วเราก็ไปผิงไฟต่อ ท่านผู้ชม นี่ อ่ะ ก่อไฟเพิ่ม ปึ๊บ นี่ โอ้โห ร้อนร้อนร้อน ใกล้เกิน ว้าว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เดี๋ยวนะ เก็บใบไม้ก่อน เราจะปลูกต้นไม้เพิ่ม ป่าจะได้ใหญ่ขึ้น โอเคไหม อือหือ ใบไม้เยอะจริงๆ ใบไม้เราสามารถคราฟเป็นต้นไม้ได้นะ เป็นต้นอ่อนแล้วเราก็เอาไปปลูก แต่ปลูกพื้นที่ทรายไม่ได้มั้งใช่ไหม ต้องดินร่วนเท่านั้นฮะ พอยังพอยัง โอ้โห เพียบเลย นี่ โอ้โห โอ้โห ได้ตามจำนวนใบที่เราเก็บเลยนะ จำนวนต้นนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยก่อนนะ ดับไปเหรอ ดับเร็วจัง อืมโอ้ย ต้นอ่อนเพียบเลย นี่เป็นไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันเพิ่มนะฮะ เพื่อให้มันเป็นพื้นที่ป่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เป็นไร โอเคนะ ปลูกบริเวณพื้นที่ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ อย่า อย่าใกล้เกินนะ เดี๋ยวมันจะอาจจะขึ้นยากนะ ต้นไม้มันจะชนกันเกินเนาะ อันนี้เป็นป่าดงดิบแน่ เห็นไหม ปลูกทรายได้ไหม น่าจะตายนะ ไม่น่าได้เนาะ ยกเว้นเราเอาดินมาปลูกเนาะ ใช่ไหม นี่ โอ้โห ปลูกป่านะ ดูนะ ว่ามันจะ ได้ไหม จะเป็นป่าไหม ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเลย อืม อืม เอาให้เต็มเลยนะ สัตว์ป่าจะได้มาอยู่กันเยอะๆ อืม ไปหมด เอายัง อีกห้าต้น ไป ให้แบบ เอาแบบริมน้ำด้วยนะ โอ้โห หมดแล้ว นี่ ดีจริงๆเลย อะไรนี่ ไปทำรองเท้าบูทกันดีกว่า ไป โอ้โห อะไรเนี่ย ป่า เราจะต้องให้ป่ามันใหญ่กว่านี้นะฮะ แต่ดินมันมีน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ ดินมีน้อยจริงๆ สงสัยเราต้องดุดขุดดินเพิ่มนะฮะ เอามาทำแทนที่ทรายนะ แล้วจะพลิกผืนทรายเป็นผืนป่า เออ แต่สำคัญคือต้องไปหาดินมาเพิ่มนะ โอเคไหม ไปนะฮะ ไปละทำรองเท้าบูท ตามสูตร อ่า นี่ใช้ ไม้สองแผ่นนะฮะแล้วก็ ใช้หนัง หมานี่ไง มันทำให้วิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะเราลอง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 ทดสอบดูนะฮะวิ่งเร็วขึ้นไหมบนพื้นดินนะ วิ่ง เร็วไหม หรือว่ามันอบอุ่นวะ ทดสอบวิ่งนะ อ่ะโอเค ลองกลับไปใช้คู่เดิม พอกันไหม เออ ก็งงเหมือนกัน <laughs> ประโยชน์ของมันคืออะไรทำให้อบอุ่นหรือเปล่าวะใช่ไหม ความเร็วมันก็น่าจะพอๆกันหรืออาจจะเร็วกว่า มั้ง โอเคไหนๆก็ทำแล้วใส่เลยครับ นี่ มันน่าจะเร็วขึ้นนะ ตามความรู้สึกนะฮะ โอเค จะมืดอีกแล้วอะอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหลับแป๊บเดียวนะฮะตื่นมาจะดูว่าต้นไม้มันจะโตไหมที่เราปลูกนะฮะ เราจะปลูกเพิ่มนะฮะให้มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ <laughs> วันนี้เเราได้ปลูกป่านะแล้วก็ได้ทำรองเท้าบูทนะฮะ นะ อี พี นี้เราได้ ล่าควายไบซันถึงสองตัวเป้าหมายเราสามตัวปรากฏว่า โอ้โหมันหิมะละลายก่อนนะมันเลยหนีไปเลยนะฮะอ่ะไม่เป็นไร ตื่นมาแล้วนะ หลับไปแล้วอืม หิวไหมอ่ะหิวอยู่ เน่ยังไม่เน่าเลยเห็นไหม อืมอีกสี่ อีกสี่ชิ้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้โตโอ้โห อะไรนี่โตเร็วขนาดนี้เลยผ่านไปคืนเดียวโตเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นป่าแล้ว สุดยอดเลยไหม ป่าสวยด้วยมือเรา เห็นไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกันนะต้นนี้ต้นอะไรวะสีเขียวเนี่ย โอ้เฮ้ยเพิ่งรู้นะ <laughs> ต้นไม้สีเขียวก็มีเหรอโอ้โห ว้าวสุดยอดเลย โอ้ยป่าเดี๋ยวก่อน เรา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 ขยายป่าถึงไหนเนี่ย อุ้ยนู่นนู่นนู่นอุ้ยที่เราปลูกริมน้ำอุ้ยมีมีเสือดำด้วยเสือดำโอ้โห ระวังเสือดำด้วยนะฮะมันกระโดดสูงมาก อย่าไปอยู่ใกล้นี่ ไอ้ เห็นไหมฮะ โอ้โห เราปลูกต้นไม้ริมน้ำเห็นไหม ว้าวเป็นป่าเลยนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหเราปลูกต้นไม้ไม่น่าเชื่อนะเดี๋ยวปลูกปลูกเพิ่มไหมให้ป่ามันหนาแน่นกว่านี้เอาเอาอีก โอ้โห ปลูกเพิ่มนะปลูกเพิ่ม แม่มันจะกลายพันธุ์อีกไหมต้นไม้อะ อือ แม่ โอ้โหตัดง่ายจริงใบไม้นะเก็บง่ายๆมากๆ โอ้โหมีเถาวัลย์ด้วยแม่ เห็นไหมเห็นไหม ว้าวเราจะได้อาศัยอยู่ในป่านี้เลยดีไหมเออ สบายแล้วล่ะทีนี้อุ้ยเสือ เสือมองเรา ไม่อยากสู้มัน เดี๋ยวก่อนขอคราฟก่อน วู้ เอาละสี่สิบต้น เอา เตรียม ปลูกในพื้นที่ที่มันแบบเป็นดินนะฮะตรงนี้มีดินด้วยอ้าวตรงไหนมีดินปลูกให้หมด ทะเลทรายปลูกไม่ได้นะไม่ขึ้นนะ ลองแล้ว อุ้ยปลูกผิดไม่เป็นไร นี่ ปลูกให้หมดอันไหนเป็นดิน นี่ เฮ้ยระวังเสือด้วยนะ นี่โอ้โห แม่ โอ้โหดูดูตรงนี้นะ มันหนาแน่นไปเต็มด้วยต้นไม้นะปลูกให้หมดเลย จะไม่ให้มีแสงแดดส่องเลยนะตัวนี้ ปลูกให้เต็มพื้นที่ เนาะ แบบว่าไม่ต้องมีแดดเลยฮะ ป่าดงดิบนะฮะ โอ้โห เอาแบบให้มันดูซิว่ามันจะขึ้นได้ไหม แบบปลูกแบบหนาแน่นอย่างเงี้ย ระบบนิเวศของเรา ยอดเยี่ยมเลยล่ะนะฮะ คอยดูนะที่นี่จะเป็นที่มีสัตว์มาอยู่เฮ้ย โอ้โหนะท่านผู้ชม ปลูกไหน เอาปลูกให้หมดเลย เออ เอา ไม่รู้จะปลูกไงเอาปลูกให้หมด เป็นไง ตรงไหนเป็นพื้นที่ดิน ปลูกให้หมด โอ้โห ไอ้หมดไอ้หมด จะขึ้นได้หรือเปล่า นี่ตรงนี้ก็มีดินด้วย ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ดินไม่ค่อยสมบูรณ์แถวนี้นะ เป็นดินแบบแรงๆไงไม่รู้นะ นี่ ก็ลองปลูกดูนะ เฮ้ยสิงโตสิงโตเว้ย เฮ้ยอันนี้เป็นหินหรือเปล่าวะ หินหรือดินนะเออดินดินดิน ปลูกเลย เดี๋ยวตื่นมาก็จะรู้นะฮะโอเค อ่ะ ตื่นมาก็จะรู้ว่ามัน จะอยู่รอดไหม ว้าว โอ้โหเราเปลี่ยนจากทะเลทรายเป็น เอ่อป่าได้ยังไงวะฝีมือจริงๆเลย พลิกฟื้นป่า สุดยอดเลย แน่ๆนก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  โอ้เลย เลยเฉยเลย ไม่อยากลงวะกลัวมันจะหนาววะ แล้วนะ ล่อได้ไหมนกนกนก นี่เราต้องการขนนะต้องการขน เออ เอ้าเลเวลสามแล้วสามารถที่จะคราฟเหล็กได้นะแต่เราไม่มีแร่เลย ถ้ำแถวนี้ไม่น่ามีนะดูแล้วนะ ว้าวฝนตกใช่ไหม ถ้าฝนตกถ้าเราอยู่บริเวณเนี้ยมันก็ปลอดภัยไงใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นป่า มันบังได้เห็นไหม ประโยชน์ของป่าก็คือนี่ไง เป็นที่หลบอะไรต่างๆได้มากมายนะ พอเราทำป่าเราก็จะสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้อือหือคราวนี้แหละ เป็นเหมือนเมืองเลยโอ้โห โอเคไหมอ่าโอเคเดี๋ยวตื่นมาก็จะรู้ว่าป่าที่เราปลูกนั้นมันจะโตอีกไหมสำหรับคลิปนี้ก็นานพอสมควรเดี๋ยวท่านผู้ชมด่านะมันนานเกินเดี๋ยวติดตามชมใน อี พี ต่อไปละกันมาดูป่าที่พี่อู๊ดปลูก ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ <laughs> ยังไม่ยังไม่มืดเลยใช่ไหมอ่ะราตรีสวัสดิ์ละกันหลับก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามชมด้วย